สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ พามาชมมุมผ่อนคลายอีกหนึ่งมุมนะคะ มุมนี้มุมเคราฤาษีนะคะ บ้านเพื่อนนี้เหมือนเดิมนะคะ บ้านพี่เขา มือเย็นมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูเขาปลูกเคราฤาษี เขาเอาพัดลมเก่านะคะ นี่คือไอเดีย เอาพัดลมเก่าแล้วก็เอาเคราฤาษีมาห้อย มาห้อยเขาจะยาว ยาวมากๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มุมนี้อีกมุมหนึ่ง เขาก็จะแฝงตรงต้น ต้นมะม่วงนี่ค่ะ เพื่อนๆ แขวนไว้เป็น เป็นม่านได้เลยนะคะ เป็นม่านได้เลย สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย อืม มุมนี้มุมเคราฤาษี แล้วก็จะมีโต๊ะนั่ง นั่งชมตอนบ่ายนะคะ แล้วก็มานั่งชมต้นไม้ ที่เราเลี้ยงเองปลูกเองนะคะ เลี้ยงเองปลูกเอง แล้วก็ได้ไอเดียของเราเอง นี่เลย นี่เลยค่ะ ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ มุมนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าเราก็ อันนี้เดฟนะคะ อันนี้เดฟแตงโมก็มาผสมนิดนึง อันนี้นางคราช อันนี้ก็ตระกูลแคนตัสนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงเราก็เอามาขึง ทำเป็นม่านเคราฤาษี สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆ นี่สวยมาก แล้วก็มุมนี้น่ารักมากนะคะ มุมนี้น่ารักมาก แล้วก็ลิ้นมังกรกับเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ก็มาแต่งนิดนึง แล้วก็จัดหินลงนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ ที่เรียบสวยสะอาดนะคะ นี่ค่ะ มุมสวนเราก็จะมีตุ๊กตานี้นะคะ ก็ถ่ายมุมไกลนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาฤาษีเขาไอไอเดียเขาดีมาก เขาใช้ของเก่านะคะ เอามาสร้างคุณค่า พัดลมที่ที่เราไม่ใช้นะคะ หรือว่าของเสียแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาสร้างคุณค่าให้เขา ต้นไม้ก็จะชอบ เขาก็จะเจริญงอกงามได้ดีนะคะ นี่เลย นี่ดูเราทำม่าน ม่านเขาฤาษี สวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เคราฤาษีเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นม่านเคราฤาษีที่สวยแล้วก็ มีประโยชน์นะคะ สามารถกรองอากาศแล้วก็กรองฝุ่นนะคะ ได้ดีนะคะ คุณสมบัติของเคราฤาษี ถ้าเพื่อนๆดูคุณสมบัติของเขานะแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นยาวแบบนี้นะคะ ยาวเป็นกำแพงกั้น นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ได้หลายคลิปเลยค่ะพี่